เสียงปรบมือในสตูดิโอดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง แสงไฟจากกล้องสาดเข้าหน้าผู้ร่วมรายการอย่างรุนแรง อุณหภูมิในห้องดูจะร้อนขึ้นแม้แอร์จะเย็นจนคนอื่นหนาวสั่น กล้องแพนไปยังหญิงสาวคนหนึ่งในชุดเดรสสีแดงเลือดหมู ริมฝีปากเธอยิ้มแต่แววตาสั่นไหว ผู้ดำเนินรายการยกแฟ้มเอกสารขึ้น มือของเขาสั่นเล็กน้อย ภาพจากจอด้านหลังเผยให้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด หญิงสาวในภาพจูบกับชายคนหนึ่งที่ไม่ใช่สามีของเธอ เสียงซุบซิบเริ่มดังจากผู้ชม หญิงสาวหน้าชามือกำกระโปรงแน่น ผู้ดำเนินรายการถามเสียงเรียบ คุณรู้จักผู้ชายในภาพหรือไม่ครับ เธอไม่ตอบ เหงื่อไหลลงข้างแก้มทั้งที่แอร์ยังเย็นจัด ฝ่ามือของเธอสั่นจนไมโครโฟนที่ถืออยู่สั่นตาม แล้วเธอก็พูดออกมาเบา หาหะ เขาเป็นเพื่อนร่วมงานเราเคยมีความสัมพันธ์กัน กล้องจับไปที่ชายอีกคน เขานั่งอยู่แถวหลังใบหน้าหมองคล้ำ มือกำพนักเก้าอี้แน่นจนข้อขาวขึ้น เขาคือสามีของเธอ เสียงพิธีกรยังดำเนินต่อ คุณสามีของคุณอยู่กับเราในห้องนี้เช่นกัน หญิงสาวหันไปมองเห็นแววตาเย็นชาที่คุ้นเคย เขายืนขึ้น ไม่พูดอะไรสักคำ ห้องทั้งห้องเงียบลงทันที เหมือนทุกลมหายใจหยุดนิ่ง แล้วเขาก็เดินออกจากสตูดิโอ ตากล้องตามออกไป ทีมงานพยายามกันไว้แต่ไม่ทัน เขาหยิบปืนออกจากกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ต นิ้วมือของเขาแน่น เหงื่อซึมตามขมับ หญิงสาวรีบวิ่งออกตาม เสียงร้องเรียกชื่อเขาดังขึ้นในทางเดิน กลิ่นกล้องไฟและกลิ่นเหงื่อของคนทั้งทีมลอยคลุ้ง เสียงรองเท้ากระทบพื้นคอนกรีต ลมหายใจหอบถี่ของเธอไล่หลังเขาไป เขาหยุดหน้าประตูทางออก หันกลับมาช้า หาหะ แววตาของเขาไม่ใช่คนเดิม เธอยกมือไหว้ร้องให้เสียงสั่น อย่าทำแบบนี้ขอร้อง เขายกปืนขึ้น เสียงกล้องยังบันทึกทุกอย่างไว้ แสงไฟจากทางออกสะท้อนกระบอกปืน นิ้วของเขาขยับช้า หาหะ เสียงปืนดังลั่นกลางความเงียบ ทุกคนในทางเดินหยุดนิ่ง เลือดไหลรินจากหน้าอกเธอ เธอล้มลงทั้งที่ยังยกมือไว้กลางอากาศ กลิ่นคาวเลือดเริ่มปะปนกับกลิ่นน้ำหอมราคาแพงบนตัวเธอ เสียงร้องให้ดังขึ้นจากทีมงานหญิง เขายืนนิ่งมองร่างของภรรยา ไม่มีคำพูดไม่มีเสียงสะอื้น เพียงสายตาว่างเปล่าที่จ้องดูความรักที่สิ้นสุดลงไปแล้ว เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกรูกันเข้ามาช้าเกินไป ทุกสิ่งเกิดขึ้นภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที แต่ความรู้สึกนั้น ยาวนานเหมือนตกนรกทั้งเป็น เสียงไซเรนรถตำรวจดังแว่วมาแต่ไกล ไฟสีน้ำเงินสลับแดงกระพริบทะลุกระจกหน้าสตูดิโอ เจ้าหน้าที่บุกเข้ามาอย่างเร่งรีบ ชายผู้เป็นสามีวางปืนลงช้า หาหะ ไม่หลบหนี ไม่ขัดขืน เขายืนรอ ใบหน้าไร้อารมณ์ สายตายังคงจ้องร่างที่นอนแน่นิ่งตรงหน้า เลือดยังไหล ไหลออกจากเดรสสีแดง ราวกับกลืนเข้าไปในผืนผ้า เสียงผู้คนแตกตื่น ตากล้องยังคงถ่าย ภาพนั้น กลายเป็นข่าวใหญ่ทันทีที่ออกอากาศ ทีมงานก้มหน้าร้องไห้ พิธีกรนิ่งงันไม่กล้าพูดอะไรอีก เพียงแค่ยืนมองภาพตรงหน้า ที่ไม่มีสคริปต์ใดในโลกเขียนไว้ เจ้าหน้าที่ใส่กุญแจมือช้า หาหะ เหมือนเกรงว่าจะทำให้เขาเจ็บ เขาไม่ขัดขืน ไม่หลบสายตาใคร หญิงสาวนอนนิ่ง ไม่มีแม้แต่ลมหายใจ เสียงหมอฉุกเฉินยืนยันสั้น หาหะ เสียชีวิตทันที กล้องอีกตัวหันไปจับภาพผู้ชายในวิดีโอเช้า คนที่เคยเป็นชู้ เขายืนตัวสั่นอยู่มุมห้อง เหมือนไม่อยากมีใครเห็น แต่สายตาทุกคู่จับจ้องเขาไว้ ราวกับเขาคือชนวนของทั้งหมด ไม่มีใครพูด ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเดินเข้าไป เขาหันหลังแล้ววิ่งหนีออกไปจากสตูดิโอ แต่ไม่มีใครตาม ไม่มีใครสนใจ เสียงจากโทรศัพท์มือถือเริ่มดังขึ้น สื่อมวลชนเริ่มรายงานสด แฮชแท็กถูกสร้างขึ้นทันที สามียิงภรรยารายการแฉแตก คลิปเหตุการณ์ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียล โลกทั้งใบรู้ในเวลาไม่ถึงชั่วโมง แต่สำหรับเขา โลกทั้งใบพังลงตรงนั้น หน้าสตูดิโอรายการ ในช่วงเวลาที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะกลายเป็นฆาตกรรม เขาถูกพาขึ้นรถตำรวจ หันกลับไปมองอีกครั้ง เหมือนจะจดจำให้ได้ ภาพสุดท้ายของคนที่เขาเคยรักจนหมดหัวใจ ไม่มีใครรู้ ในวินาทีนั้น เขาเสียใจ หรือโล่งใจ รถตำรวจเคลื่อนออกจากพื้นที่อย่างช้า หาหะ เสียงแฟลชจากกล้องนักข่าวดังเป็นจังหวะ ใบหน้าของเขาไม่มีแววต่อต้าน แต่แววตานั้นยังเต็มไปด้วยความหม่นเศร้า ภายในรถ เสียงกรอบแกรบจากกุญแจมือที่กระทบเบาะ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งมองเขาผ่านกระจกหลัง เงียบ ไม่มีคำพูด แค่จ้องมองอย่างระวัง เขานั่งนิ่งมองออกนอกหน้าต่าง ภาพร้านอาหารที่เคยกินด้วยกัน ร้านขายดอกไม้ที่เขาเคยซื้อให้ในวันครบรอบ ลอยผ่านสายตาทีละภาพ เหมือนฉายซ้ำ แต่ไม่ใช่ฝัน เจ้าหน้าที่อีกคนพูดขึ้นเบา หาหะ เขารู้ตั้งแต่ก่อนรายการหรือเปล่า ไม่มีคำตอบ เพียงแต่เสียงหายใจหนักๆจากคนที่นั่งตรงข้าม ในอีกด้านของเมือง ร่างของเธอถูกห่อด้วยผ้าขาว ลำตัวเธอนิ่งสงบเหมือนคนที่นอนหลับอยู่ ไม่มีร่องรอยของความทุกข์ ไม่มีรอยน้ำตา แต่ก็ไม่มีชีวิต แม่ของเธอเข้ามาถึงโรงพยาบาล กรีดร้องสุดเสียงเมื่อเห็นร่างลูกสาว เสียงร้องนั้นสะเทือนถึงหัวใจของเจ้าหน้าที่พยาบาล บางคนต้องหันหลังกลั้นน้ำตา เธอกุมร่างลูกไว้ ถามเสียงสั่นว่า ทำไมไม่บอกแม่ หนูเจ็บแค่ไหน ทำไมต้องทนอยู่กับเขา ไม่มีใครตอบได้ แม้แต่ร่างที่อยู่ตรงหน้า ก็ไม่มีคำตอบอีกต่อไป ที่บ้านหลังหนึ่งชายคนหนึ่งนั่งดูข่าวอยู่เงียบ หาหะ เขาคือชู้รักในวิดีโอ มือกำโทรศัพท์แน่น สายตาไม่ละจากหน้าจอ เสียงข่าวยังรายงานไม่หยุด เขาปิดทีวีทันทีที่เห็นภาพร่างเธอ หน้าจอดับลง แต่ความรู้สึกผิดยังอยู่เต็มอก เขาทรุดตัวลงกับพื้น ซุกหน้ากับเข่า หายใจหอบเหงื่อแตกพลั่ก เหมือนจะขาดอากาศหายใจ โทรศัพท์ดังขึ้น เป็นเบอร์ที่เขาจำได้ดี เป็นเบอร์ของเธอ ทั้งที่เธอไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว เขาจ้องหน้าจอ นิ้วแข็งค้างอยู่เหนือปุ่มรับสาย เสียงเรียกเข้าไม่หยุด ภาพชื่อเธอขึ้นเต็มหน้าจอ น้ำหวาน เขากดรับ ปลายสายไม่มีเสียง มีเพียงลมหายใจแผ่วเบา เหมือนใครบางคนกำลังอยู่ใกล้มาก ใกล้จนเขาขนลุก น้ำหวาน เขาเรียกชื่อเธอ เสียงของเขาสั่นเครือ ไม่มีคำตอบกลับ มีเพียงเสียงกระซิบบางเบา แผ่วเหมือนสายลมพัดผ่าน ทำไม เขาชะงัก หัวใจเต้นแรง เสียงปลายสายเงียบลงทันที สัญญาณขาดหาย โทรศัพท์หล่นจากมือ เขานั่งนิ่งร่างกายเย็นเฉียบ ดวงตาเบิกกว้าง ในห้องเงียบสนิท แต่เขารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างอยู่ข้างหลัง กลิ่นหอมจางๆของน้ำหอมเธอลอยมา กลิ่นเดียวกับวันที่พวกเขาเจอกันครั้งแรก กลิ่นที่ติดอยู่ในความทรงจำของเขาเสมอ เขาหันกลับไปอย่างช้า หาหะ ไม่มีใคร แต่เสียงฝีเท้าเบาๆดังอยู่ที่ระเบียง ภาพในหัวเริ่มปะติดปะต่อ เสียงปืนในรายการ เลือดที่ไหล สายตาที่เธอมองเขาครั้งสุดท้าย ทุกอย่างย้อนกลับมา เป็นเหมือนมีดกรีดลึกเข้าไปในใจ เคลลุกขึ้น เดินไปยังระเบียง มือจับลูกบิดแน่น เปิดออกช้า หาหะ อากาศเย็นเฉียบกระแทกเข้าหน้า ท้องฟ้ามืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ลอยเด่นกลางฟ้า และที่มุมหนึ่งของระเบียง เงาใครบางคนยืนอยู่ ไม่ขยับ ไม่พูด แต่เขารู้ มันคือเธอ น้ำหวาน ผู้หญิงที่เขาเคยบอกรักแต่ไม่มีวันได้กอดอีกแล้ว เงานั้นยืนหันหลังให้ ผมยาวสยาย เดรสสีแดงปลิวไหวไปตามลม เขาก้าวไปข้างหน้า ทุกก้าวที่เดิน หัวใจเขาเต้นดังขึ้นเรื่อย หาหะ น้ำหวาน เสียงเขาเบาราวกับกระซิบ เงานั้นยังไม่ขยับ เพียงแต่อยู่ตรงนั้น เงียบงดงามและเยือกเย็น เขาหยุดอยู่ห่างเพียงไม่กี่ก้าว กลิ่นน้ำหอมที่เขารู้จักดี ยังลอยอบอวน สายลมเย็นเยียบพัดผ่านไหล่ แต่เหงื่อของเขากลับชื้นเต็มแผ่นหลัง ถ้าฉันรู้ว่ามันจะจบแบบนี้ เขากลืนน้ำลาย ฉันจะไม่ เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นจากเงานั้น ช้าแต่แน่นอน เธอเริ่มหันกลับมา ใบหน้าเธอขาวซีด ริมฝีปากสีเลือดเข้ม แต่ดวงตาไม่มีชีวิต มีเพียงความว่างเปล่า เขาถอยหลัง สะดุดกับกระถางต้นไม้ ล้มลงกับพื้น มือข่วนกับพื้นปูน แสบชาไปทั่วฝ่ามือ เธอก้าวเข้ามาใกล้ แสงจันทร์สะท้อนเข้าดวงตาเธอ ไม่มีแววโกรธ ไม่มีความเศร้า มีเพียงคำถามเดียว แว่วอยู่ในอากาศ ทำไม เขาสั่น เหมือนร่างจะสลายตรงนั้น เสียงกระซิบรอบหูเขาดังขึ้นเรื่อย หาหะ ทำไม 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 เขาปิดหูแน่น ร้องลั่น พอเถอะ แต่เสียงนั้นไม่หยุด กลับใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น เหมือนมาจากในหัวของเขาเอง แล้วทุกอย่าง เงียบลงทันที เขาลืมตาขึ้น เธอหายไป เหลือเพียงเดรสสีแดง พาดอยู่กับราวระเบียง ปลายผ้าติดเลือด มือเขายังสั่น แต่เงียบ โลกกลับสู่ความว่างเปล่า จนเสียงเคาะประตูดังขึ้นจากภายใน ช้า หนัก ต่อเนื่อง เสียงเคาะประตูยังคงดังต่อเนื่อง ช้าหนักเหมือนจงใจให้เขารับรู้ถึงการมีอยู่ของบางสิ่ง เขาเดินกลับเข้าไปในห้อง สายตายังจ้องมองประตูไม้ที่สั่นเล็กน้อยตามจังหวะเคาะ มือเขายกขึ้น ลังเล แล้วเปิดออก ไม่มีใครอยู่หน้าประตู มีเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งถูกวางไว้บนพื้น เขาหยิบขึ้นมา ลายมือที่เขารู้จักดี คือลายมือของน้ำหวาน ฉันไม่เคยต้องการให้ใครต้องเจ็บ แต่ความลับมักทำลายคนที่เราแคร์ ถ้าวันนั้นเราเปิดใจต่อกันมากกว่านี้ทุกอย่างอาจไม่ต้องจบลงด้วยเลือด ลาก่อนและโปรดอย่าเกลียดตัวเองจนหมดสิ้น น้ำตาเขาไหล ไหลช้าๆโดยไม่มีเสียงสะอื้น หัวใจเขาบีบรัด ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความจริง เขาเดินกลับไปที่ระเบียง หยิบเดรสสีแดงที่เหลือเพียงความว่างเปล่า พับอย่างเบามือ วางมันไว้ในกล่องไม้เก่า หาหะ พร้อมรูปถ่ายของเธอ และล็อกกล่องไว้ เหมือนล็อกความเจ็บปวดเอาไว้ในอดีต แสงอาทิตย์เริ่มสาดผ่านม่าน เป็นเช้าใหม่ที่แตกต่างจากทุกวันที่ผ่านมา ไม่มีเสียงของเธอ ไม่มีคำขอโทษไม่มีการให้อภัย มีเพียงความเงียบ ที่อยู่กับเขาไปตลอดชีวิต เขาหยิบปากกา เปิดหน้ากระดาษใหม่ แล้วเขียนเพียงประโยคเดียว เรื่องราวของเธอจะไม่มีวันถูกลืม และนั่น คือตอนจบของความรักที่ถูกเปิดโปงกลางแสงไฟ แตกสลายท่ามกลางความจริง และจบลงในเงาของความเงียบตลอดกาล